ผู้พันแซนเดอร์ส ความสำเร็จที่เริ่มต้นตอนอายุ หกสิบห้า ลองหลับตาสักครู่ แล้วจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง อายุคุณ หกสิบห้า ปี เงินเก็บของคุณแทบไม่เหลือ กิจการที่คุณรักถูกปิด ชีวิตที่คุณสร้างมาตลอดหลายสิบปี หายไปในพริบตา บางคนอาจจะร้องไห้ บางคนอาจจะยอมแพ้ บางคนอาจจะบอกว่ามันสายไปแล้ว แต่มีชายคนหนึ่งที่หยิบสูตรไก่ทอดของตัวเอง ใส่กระทะ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ในวัยที่คนอื่นคิดว่าควรพักแล้ว ชายคนนั้นชื่อว่าฮาร์แลนด์แซนเดอร์ส หรือที่ทั้งโลกเรียกเขาว่าผู้พันแซนเดอร์สจาก เค เอฟ ซี วันนี้เราจะพาคุณย้อนเส้นทางชีวิตของเขา จากความยากจนสู่อุปสรรคไม่จบสิ้น จากร้านอาหารเล็กๆที่ล้มเหลว สู่แฟรนไชส์ระดับโลกในกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ และทั้งหมดนี้เริ่มต้นตอนที่เขาเกือบล้มเหลวที่สุดในชีวิต เด็กชายที่โตมากับความสูญเสีย ผู้พันแซนเดอร์สไม่ได้เกิดมาในครอบครัวร่ำรวย เขาเกิดในปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ที่รัฐอินดีแอนา ประเทศสหรัฐ อายุเพียง หก ขวบ พ่อของเขาเสียชีวิตกระทันหัน แม่ต้องออกไปทำงานวันละหลายชั่วโมง เขาจึงต้องทำอาหารให้พี่น้องกินเองตั้งแต่เล็ก นี่คือจุดเริ่มต้นที่เขารู้ว่า อาหารสามารถทำให้ครอบครัวรู้สึกอบอุ่นและมีความหวังได้ แต่ชีวิตหลังจากนั้นก็ไม่เคยง่าย เขาออกจากโรงเรียนตอนอายุ สิบสอง และเริ่มทำงานสารพัดรูปแบบเพื่อประคองครอบครัวให้มีชีวิตรอด บางวันเขาทำงานในฟาร์ม บางวันเป็นคนส่งโทรเลข บางวันเป็นทหาร พนักงานขายประกัน พนักงานสถานีรถไฟ ขับรถบัส ทนายความจำเป็น ไปจนถึงคนขายยางรถยนต์ เขาไม่เคยอยู่ที่เดิมได้นาน เพราะล้มเหลวแทบทุกงาน ทั้งเพราะโชคชะตา นิสัยดื้อ หรือสถานการณ์ที่เลิกจ้าง หลายคนอาจท้อไปแล้ว แต่เขายังเชื่อว่าชีวิตกำลังพาไปที่ไหนสักแห่ง เขาไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เขาไม่หยุดพยายาม จุดเริ่มต้นของไก่ทอด อายุ สี่สิบ ปี แซนเดอร์สเปิดปั๊มน้ำมันเล็กๆ ในรัฐเคนทักกี้ แต่เขามีไอเดียที่แตกต่างจากคนอื่น นั่นคือ ถ้าคนมาที่ปั๊ม ทำไมไม่ทำอาหารขายด้วย เขาจึงทำไก่ทอดสูตรของตัวเองให้ลูกค้าชิม ทอดทีละชิ้นในกระทะเหล็ก ปรุงรสด้วยสมุนไพรและเครื่องเทศ สิบเอ็ด ชนิด ลับเฉพาะ ลูกค้าชอบมาก บางคนขับรถอ้อมมาเพื่อมากิน ชื่อเสียงเริ่มกระจายไปทั่วเมือง ในที่สุดเขาเปิดร้านอาหารเล็กๆ ใกล้ปั๊ม ชื่อเสียงของไก่ทอดของเขาทำให้ผู้ว่าการรัฐเคนทักกี้ มอบตำแหน่งกิตติมศักดิ์ให้ว่า Kentucky Colonel นี่คือจุดเริ่มต้นของชื่อผู้พันแซนเดอร์ส ชีวิตเหมือนจะดีขึ้น เขามีร้านอาหารที่คนแน่นทุกวัน เขาคิดว่า นี่แหละ สิ่งที่ฉันจะทำไปจนแก่ แต่โชคชะตาไม่เคยใจดีกับเขานานนัก ล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดในอายุ หกสิบ กว่า วันหนึ่ง รัฐสร้างถนนสายใหม่ และมันตัดผ่านจุดสำคัญทำให้รถไม่ผ่านร้านอาหารของเขาอีกต่อไป ลูกค้าหาย รายได้หาย จนสุดท้าย เขาต้องปิดร้านที่สร้างมากกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมหนี้สินมากมาย ตอนนั้นเขาอายุ หกสิบหก ปี มีเงินบำนาญจากรัฐบาลเพียงเดือนละ ร้อยห้า ดอลลาร์ หลายคนคงคิดว่า แค่นี้ก็พอแล้ว ชีวิตมันเท่านี้ แต่เขาบอกตัวเองว่า ผมยังไม่อยากหมดชีวิตแบบนี้ แล้วเขาก็เริ่มมองไปรอบตัว คิดทบทวนว่าในชีวิตเขามีอะไรที่ทำได้ดีที่สุด คำตอบชัดเจนมาก ไก่ทอดของฉันนั่นแหละ นี่คือช่วงเวลาที่เขาเริ่มต้นใหม่จริง ๆ ตอนที่คนทั้งโลกบอกว่ามันสายไปแล้ว ชายวัย หกสิบหก ที่เดินขายสูตรไก่ทอดไปทั่วประเทศ แซนเดอร์สตัดสินใจทำเรื่องที่คนอายุ หกสิบหก แทบไม่มีใครกล้าทำ นั่นคือ ขับรถเดินทางไปทั่วอเมริกา เพื่อขายสูตรไก่ทอดให้ร้านอาหารทีละร้าน ไม่ใช่ขายเป็นเงินก้อน แต่ขายด้วยไอเดียว่า คุณทอดไก่ของฉัน ฉันสอนสูตรให้ คุณขายได้ ฉันขอส่วนแบ่งเล็กๆ แล้วเขาก็เริ่มเดินทาง นอนในรถ กินอาหารง่ายๆ ไปเคาะประตูร้านอาหารทีละร้าน เล่าเรื่องสูตรของเขา ทอดตัวอย่างให้กิน และขอให้ร้านรับแฟรนไชส์ของเขา แต่ร้านแรกปฏิเสธ ร้านที่สองปฏิเสธ ร้านที่สามปิดประตูใส่หน้า เขาโดนปฏิเสธ หนึ่งร้อย ร้าน สองร้อย ร้าน สามร้อย ร้าน จนถึง เก้าร้อย ร้าน บางคนหัวเราะใส่ บางคนบอกว่าแก่แก่เกินไปแล้ว บางคนบอกว่าไก่แก่ธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษ แต่เขาพูดกับตัวเองตลอดว่า ไม่เป็นไร ร้านต่อไปอาจใช่ จิตใจคนเราจะต้องแข็งแกร่งแค่ไหน ถึงจะโดนปฏิเสธ เก้าร้อย ครั้งแล้วยังลุกขึ้นต่อ แต่เขาทำได้ เขาเชื่อในตัวเองมากพอ ที่จะไม่ยอมให้คำว่า แก่แล้วมาหยุดชีวิต การเริ่มต้นของ เค เอฟ ซี ร้านที่พันเก้าคือร้านที่ยอมรับข้อเสนอของเขา นี่คือจุดเริ่มต้นของเครือข่ายแฟรนไชส์ซึ่งเติบโตเร็วมาก ภายในเวลาไม่นาน ร้าน เค เอฟ ซี กระจายตัวทั่วอเมริกา ความนิยมไก่ทอดสูตรของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เขาขายกิจการให้บริษัทหนึ่ง ได้เงินราว สอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งในยุคนั้นถือว่ามหาศาล แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาขอไว้ นั่นคือ ผมยังอยากเป็นตัวแทนของแบรนด์ ผมยังอยากใส่ชุดสูทสีขาว ผมยังอยากเป็นผู้พันแซนเดอร์สของผู้คน บริษัทก็ยอม และนี่คือเหตุผลที่เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของ เค เอฟ ซี จนถึงทุกวันนี้ บทเรียนชีวิตจากชายที่ไม่ยอมแพ้ ชีวิตผู้พันแซนเดอร์สสอนเราหลายอย่างมาก หนึ่ง. อายุมันไม่ใช่อุปสรรคเลย เขาเริ่มต้นใหม่ตอนอายุ หกสิบห้า และประสบความสำเร็จตอนอายุ เจ็ดสิบห้า หลายคนบอกว่าชีวิตหมดหวังตั้งแต่ สามสิบ แต่เขาพิสูจน์ว่า ตราบใดที่คุณยังไม่หยุดเดิน ชีวิตก็ยังไม่หยุดให้โอกาส สอง. ความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของเส้นทาง ล้มเหลว เก้าร้อย ครั้ง แต่เขาก็ยังตอบตัวเองว่า ยังไม่ใช่วันนี้ที่ฉันจะยอมแพ้ สาม. เริ่มจากสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุด เขาไม่ใช่คนฉลาดที่สุด ไม่ใช่คนรวยที่สุด แต่เขาเก่งทำอาหาร และเขาใช้สิ่งนั้นสร้างจักรวรรดิ เค เอฟ ซี สี่. ความสำเร็จไม่ใช่โชค มันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความพยายาม ปวดใจ ล้มเหลว และลุกขึ้นใหม่เสมอ ถ้าคุณกำลังท้ออยู่ เรื่องนี้คือคำตอบ วันนี้คุณอาจกำลังรู้สึกล้มเหลว คุณอาจคิดว่าชีวิตล้มเหลว คุณอาจคิดว่าตัวเองเริ่มช้า หรือใครบางคนบอกว่ามันสายไปแล้ว แต่ลองมองชายในชุดสูทสีขาวคนนั้นดู ชายที่เริ่มต้นใหม่ตอน หกสิบห้า ชายที่โดนปฏิเสธ เก้าร้อย ครั้ง ชายที่ยังลุกขึ้นต่อ แม้โลกจะไม่เห็นค่าเขา แล้วถามตัวเองว่า ฉันยอมแพ้จริง ๆ เหรอ ถ้าผู้พันแซนเดอร์สยังเริ่มใหม่ได้ คุณก็เริ่มใหม่ได้ ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณล้มเหลวกี่ครั้ง ไม่ว่าชีวิตจะเอาอะไรจากคุณไปบ้าง จำไว้เสมอ ไม่มีคำว่าสาย ถ้าคุณยังไม่หยุดเดิน